สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมดิเรก อยู่ที่สวนวันใหม่ สวนของผมตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุดจังหวัดพังงาครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูต้นลำไยคริสตัลแตกดอกอีกแล้วครับ ออกดอกมาอีกแล้วครับ ครับผมต้นนี้ เก็บผลผลิตมาเมื่อ กลางเดือนเมษาครับ วันนี้วันที่ 14 มิถุนาปี 66 เพื่อนๆดู เพื่อนๆคอยดูนะครับ เห็นดอกไหมครับ แตกดอกมาใหม่อีกแล้วครับ ก็ยังดูไม่ค่อยชัดมากครับ แต่ว่าที่ผมดูคร่าวๆนี่ก็ แตกออกมาหลายดอกหลายยอดครับ ไอ้ที่ปลายยอดนะครับ แตกออกมาเป็นดอก ครับผม ก็อยากจะสร้างความมั่นใจนะครับ ให้กับคนที่ เขาปลูกลำไยคริสตัลหรือว่ากำลังคิดจะปลูก ก็อยากให้ความมั่นใจว่า ติดผลแน่นอนครับ ปลูกภาคไหนก็ติดผลครับ อย่างของผมเนี่ยหลังจากเนี้ย ผมก็จะ ฉีด แคลเซียมโบรอนครับ ฉีดแคลเซียมโบรอนแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงต้น เพื่อไปบำรุงดอก ครับผมแล้วหลังจากนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับ ว่าเขา หลังจากที่เริ่มแตกดอกเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงครับ ครับก็ขอให้เพื่อนๆช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ